ดิฉันในนามของอำเภอผาขาวนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเป็นประธานและก็เป็นสักขีพยานในการส่งมอบเครื่องจักรกลการเกษตร ในโครงการคูโบต้าร่วมใจ ร่วมมือเกษตรกรร่วมใจในวันนี้นะคะ ซึ่งทราบนะคะว่าวันนี้นะคะ ก็เป็นที่น่ายินดีนะคะที่ทางกลุ่มเกษตรกรนะคะได้รับการสนับสนุนนะคะเครื่องจักรกลหรือรถแทรกเตอร์นะคะที่เราเห็นกันอยู่พร้อมอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะซึ่งมูลค่าก็ค่อนข้างสูงนะคะก็ยินดีกับทางกลุ่มนะคะแล้ว
วันนี้มีความปิติยินดีมากค่ะ ที่ได้รับโครงการ คูโบต้าร่วมมือเกษตรร่วมใจค่ะ ของมอเตอร์เซลค่ะ ดิฉันสัญญาว่าทางกลุ่มของเราจะพัฒนามีการต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
รู้สึกจะตื่น
คูโบต้า เมืองเลย